อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆ ทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ เราได้เข้ามาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะได้พร้อมใจกันเข้ามานั่งสงบจิตสงบใจที่จะฟัง พระคัมภีร์ที่พระองค์ทรงตรัสไว้และ ประกาศข่าว ในเรื่องของพระองค์ ก็ขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจฟังนะคะ สดุดีบทที่ 27 ข้อ 8 ใจของข้าเอ๋ย พระองค์ตรัสกับเจ้าว่าจงแสวงหาหน้าของเรา ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์จะแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ ในฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 7 แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ เยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 13 เจ้าจะแสวงหาเราและพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า อาเมน ให้เรามา ฟังข่าวประกาศด้วยกันนะคะ คำ ป่าวประกาศ วัตถุประสงค์ ของการที่ได้ ประกาศข่าวนะคะ การป่าวประกาศคือการแถลงข้อ คำอันทรงพลังของพระเจ้าด้วยท่าทีที่จริงจัง เป็นถ้อยคำที่ใช้ในสงครามฝ่ายจิตวิญญาณ ซึ่งสามารถปลดปล่อยสิทธิอำนาจของพระเจ้าลงมาเหนือสถานการณ์ที่เป็นปัญหาและวิกฤตของคุณ คุณอาจสงสัยว่าทำไมต้องป่าวประกาศ แถลงการเป็นคำที่ไม่นิยมใช้มากนักในปัจจุบัน แต่ในยุคกลาง ยุคคือขุนนางที่ได้รับสิทธิอำนาจจากกษัตริย์ที่จะออกไปแถลงถ้อยคำของกษัตริย์ผู้ปกครองที่ประชาชนจะต้องยืนฟังและปฏิบัติตามด้วยความยำเกรง เมื่อคุณป่าวประกาศ นั่นแสดงว่าคุณกำลังแถลงการพระประสงค์และคำตัดสินของพระเจ้าท่ามกลางสนามรบฝ่าย วิญญาณนี่และนี่แหละคืออาวุธที่จะใช้ต่อสู้เพื่อชัยชนะ พระวจนะของพระเจ้าคือมรดกของพระองค์ที่ทรงมอบไว้ให้กับคุณ ดังนั้นจงประกาศพระวจนะ เหนือทุกสถานการณ์ในชีวิตของคุณ และคุณจะพบกับชัยชนะ เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิตและทรงพลานุภาพอยู่เสมอ และคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ แทงทะลุกระทั่งแยกจิตและ วิญญาณทั้งข้อกระดูกและไขในกระดูก และสามารถวินิจฉัยความคิดของความมุ่งหมาย ในใจด้วย ฮีบรูบทที่ 4 ข้อ 12 แล้วจะไม่มีอาวุธใดที่จะสร้างเพื่อต่อสู้เจ้าจะจำเริญได้ และเจ้าจะปรับโทษลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้เจ้า ในการพิพากษานี่เป็นมรดกของบรรดาผู้รับใช้ของพระเยโฮวา และความชอบธรรมของเขามาจากเราพระเยโฮวาตรัสดังนี้แหละ อิสยาห์บทที่ 54 ข้อ 17 ดังนั้นเมื่อคุณเจอปัญหาชีวิตจงป่าวประกาศถ้อยคำหรือพระสัญญาของพระเจ้าที่เกี่ยวกับสถานการณ์นั้นจนกว่าสถานการณ์นั้นจะถูกเปลี่ยนไปตามพระสัญญาของพระเจ้า หรือ แม้แต่คุณ ประสบปัญหาใดๆคุณยังสามารถเลือกถ้อยคำหรือพระสัญญาของพระเจ้าที่เกี่ยวกับการอวยพร การปกป้องการเสริมสร้างความเชื่อและความไว้วางใจในพระเจ้า มาป่าวประกาศทุกวันได้เพราะพระวจนะของพระเจ้ามีฤทธานุภาพอยู่เสมอดังที่อาจารย์เปาโลกล่าวไว้ว่าใน2โครินธ์บทที่10ข้อ4ข้อ5ว่าเพราะว่าสัตว์อาวุธของเราไม่เป็นฝ่ายโลก โลกีวิสัยแต่มีฤทธิเดชจากพระเจ้าอาจทำลายป้อมได้คือทำลายความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอมและทิฏฐิมานะทุกประการที่ตั้งตัวขึ้น ขัดขวางความรู้ของพระเจ้าและน้อมนำความคิดทุกประการให้เข้าอยู่ใต้บังคับ จนถึงรับฟังพระคริสต์ อาเมนพระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคน รู้สึกซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ซึ่ง ศาสตราวุธนั้นคือพระวจนะของพระเจ้านั่นเองลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาตักเตือนสั่งสอนลูก หาถ้อยคำที่ อธิบายง่ายได้มาแบ่งปันให้กับพวกเราทุกคนที่พวกลูกทุกคนจะเข้าใจในคำป่าวประกาศ ขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาคอยตักเตือนสั่งสอนลูกทุกคนที่จะให้ป่าวประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์และ สอนทุกคนว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนั้นไม่ดีก็ขอให้ทุกคนนั้นที่จะตั้งใจจดจำและปฏิบัติตามลูกๆทุกคนจะเชื่อและเดินตามทางของพระองค์ ลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาอยู่กับลูกทุกคนตลอดมาและคอยดูแลลูกทุกคนไม่ให้ตกไปในความชั่วให้มี อำนาจในการ ขับมารซาตานผีร้ายจิตวิญญาณชั่ว ออกไปด้วยฤทธิเดชและอำนาจขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าลูกๆทุกคนขอฝากชีวิตไว้กับพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับลูกทุกคนขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ